สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ต้องดูอีกนะจ๊ะนะฮะวันนี้เราเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าผ่านมาถึงตรงนี้ 60 นัดผ่านไปเรียบร้อย ดูกันกี่คู่นะครับ แล้วก็ถูกใจกันหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆครับตอนนี้ 4 คู่สุดท้ายสำคัญสุดๆนะครับ นั่นก็คือรอบรองชนะเลิศ 2 คู่ชิงที่ 3 แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับ นั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็บอกกับทุกท่านเลยครับว่าในวันอาทิตย์นี้ BeeLamsingھ ไลฟ์ในเวลา 12:30 น.ฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศแจกผ้าพันคอ 10 ผืนนะครับ มูลค่ากว่าหลาย บาท <laughs> ให้กับ ท่านที่ร่วมสนุกและโชคดี เน้นย้ำนะครับว่าแจก 10 ผืนเลยโจโฉ แต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับ นั่นก็คือศึกเบอร์ 10 อาร์เจนตินาเจอกับโครเอเชีย ลีโอเนล เมสซี่ปะทะลูก้า โมดริชครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ 2 รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด 10,000 บาท ตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อะลินามีน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1 เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ในวันนี้นะครับจะเป็นการซัดกันเลยครับที่ Lusail Iconic Stadium นะครับ เป็นเกมที่ประเทศกาตาร์ครับเดินทางมาถึงเกมที่ 61 นะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 1 นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาครับฟ้าขาวเจ้าของแชมป์โลก 2 สมัยนะครับในปี 1978 และก็ปี 1986 จะดวลกับทีมชาติโครเอเชียครับซึ่งได้รับเอกราชมา ก็ไม่นานนะครับหลังจากการล่มสลายของรัสเซียแล้วก็แยกตัวออกจากยูโกสลาเวีย แต่พวกเขาสามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศมาแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับได้ เรียกว่าครั้งแรกก็คือปี 98 แล้วก็แพ้รอบรอง ขณะเดียวกันครับในการแข่งขันครั้งที่แล้วพวกเขาได้รองแชมป์โลกนะครับนี่น่าสนใจมากครับเส้นทางของอาร์เจนตินาครับในการผ่านเข้าสู่รอบนี้แล้วก็โครเอเชียด้วยนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยเปิดฉากขึ้นมาด้วยการแพ้กับซาอุดิอาระเบีย 1-2 แบบพลิกล็อกช็อกโลกนะครับจากนั้นก็ชนะเม็กซิโก 2-0 นะครับชนะโปแลนด์ 2-0 เข้ารอบมาเป็นที่ 1 ในสายนะครับแล้วก็ในรอบที่2เนี่ยชนะออสเตรเลีย 2-1 นะครับแล้วก็ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเสมอเนเธอร์แลนด์นะครับ 2-2 แล้วก็ยิงจุดโทษชนะ 4-3 นะครับขณะที่โครเอเชียเองเนี่ย รอบแรกเนี่ยเสมอกับโมร็อกโก 0-0 นะครับแล้วก็ชนะแคนาดา 4-1 เสมอกับเบลเยียม 0-0 นะครับแล้วก็มาถึงรอบที่ 2 เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ1-1 แล้วก็ยิงจุดโทษชนะ 3-1 แล้วก็ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเสมอกับบราซิลก่อน 0-0 นะครับแล้วก็ต่อเวลาเนี่ยเสมอ 1-1 ก่อนที่จะยิงจุดโทษชนะไป 4-2 นะครับ ถ้าว่ากันถึงเรื่องราวของประเทศอาร์เจนตินากับประเทศโครเอเชีย2ชาตินี้ ไม่รบกัน <laughs> ต้องเรียนแบบนี้ครับหลายท่านติดตามที่บีแหลมสิงห์แฟนเพจนะครับก็จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของ ฟุตบอลเนี่ยผมเล่าประวัติศาสตร์ผ่านทางโลกลูกหนังให้กับทุกท่านมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เป็นเพจเดียวเลยครับแล้วก็ ที่กล้าพูดได้เลยครับเป็นเพจเดียวที่นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับแล้วก็ได้อ่านกันทีนี้มาถึงเรื่องของ2ชาตินี้2ชาตินี้ ตรงๆเลยก็คือไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อค.ศ. 1864 ในยุคที่ เป็นอาร์เจนตินาแล้วก็จักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะครับในเวลานั้นเนี่ยโครเอเชียเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิของออสเตรียแล้วก็ฮังการีปรากฏว่าได้มีการ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งกันและกันนะครับ หลังจากนั้นมายาวนานนะครับปี 1918 เนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ปรากฏว่าจักรวรรดิของออสเตรียฮังการีเนี่ยได้ล่มสลายลงไปแยกกันไปนะครับไม่นานหลังจากนั้นครับโครเอเชียก็ตกไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศยูโกสลาเวีย แล้วก็หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงนะครับ มีชาวโครแอตกว่า 35,000 คนเนี่ยอพยพไปยังอาร์เจนตินานะครับไปใช้ชีวิตเรียกว่าไปใช้ชีวิตใหม่กันที่นั่นนะครับแล้วก็ในช่วงที่สงครามประกาศเอกราชของโครเอเชียในต้นยุคทศวรรษที่ 90 นะครับหลังจากที่สหภาพโซเวียตพี่เอื้อยใหญ่เนี่ยล่มสลายไปวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1991 ปรากฏว่ารัฐบาลของอาร์เจนตินานะครับ ภายใต้การปกครองตอนนั้นของประธานาธิบดีคาร์ลอสเมเนม ตัดสินใจครับ ลักลอบเอาอาวุธไปให้โครเอเชีย <laughs> ทั้งที่ สหประชาชาติเนี่ยคว่ำบาตรยูโกสลาเวียแล้วรวมไปถึงดินแดนทั้งหมดของพวกเขานะครับ ระหว่างปี 1991 ถึง 1995 ช่วงที่เป็นสงครามสลาฟรบกันเองเนี่ยนะครับปรากฏว่าอาร์เจนตินาเนี่ยส่งเรือไปทั้งหมดเรือรบนะครับ7ลำ พร้อมอาวุธแบบเต็มอัตราศึกครับผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังบอลข่านนะครับเพื่อช่วยเหลือ โครเอเชียทหารอาร์เจนตินาซึ่งมีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเชื้อสายของโครเอเชีย 400 นายนะครับได้เดินทางไปร่วมรบเพื่อนำเอกราชกลับคืนมานะฮะของชาวโครเอเชีย อาร์เจนตินาทำในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนทางการทหารในปฏิบัติการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของสหประชาชาติในโครเอเชียด้วยแล้วในช่วงที่เขารบกันนะครับมกราคมปี 1993 เนี่ยน่าสนใจมากที่ประธานาธิบดีเมเนมก็เดินทางนะครับแสดงท่าทีแข็งกร้าวครับในการเดินทางไปเยือนโครเอเชียเพื่อ เยี่ยมนะฮะตรวจเยี่ยมกองกำลังทหารแล้วก็ไปให้กำลังใจทหารของอาร์เจนตินาที่ไปอยู่ที่โครแอตนะครับ ก็แน่นอนที่สุดเมื่อโครแอตได้รับเอกราชเรียบร้อยไม่แปลกเลยที่อาร์เจนตินาเนี่ยจะเป็นชาติแรกจากแดนอเมริกาทั้งละตินอเมริกาก็คืออเมริกาใต้นะครับอเมริกากลางนะครับแล้วก็อเมริกาเหนือหรือว่าคอนคาเคฟเนี่ยอาร์เจนตินาจะเป็นชาติแรกที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับนี่คือเรื่องราวของทั้งสองชาตินี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่า ผู้นำโครแอตก็มาเลยข้ามมาฝั่งนี้ก่อนผู้นำอาร์เจนก็ไปทางนั้นนี่คือเรื่องของการเมืองซึ่งทั้งสองชาติเนี่ยไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยเนาะนะฮะถ้าจะเข้ามาส่วนใหญ่จะเข้าโหมดคลาสสิกที่ว่าจะต้องตีกันนะฮะแต่อย่างคู่โมร็อกโกกับฝรั่งเศสเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังอันนั้นเดือดนะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องในสนามบ้างนะครับเลือดที่วนเวียนอยู่ของทั้งสองชาตินะครับคิดดูแล้วกันครับว่าโอ้โหต้น ศตวรรษที่แล้วเนี่ยเดินทางกันไป 4-50,000 คนไปอยู่กันแบบนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเลือดผสมที่ความสัมพันธ์อยู่ในสายเลือดความสัมพันธ์ทางการทูตที่ยอดเยี่ยมครับต้องพักไว้ก่อนเพราะว่างานนี้ต้องเหลือแค่หนึ่งเดียวครับที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 2022 หรือว่าครั้งที่ 22 นะครับ อย่าลืมนะครับอาร์เจนตินาไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศนะหลุดเข้ามาปุ๊บได้ชิงนะฮะสำหรับฟ้าขาว ส่วนโครเอเชียครั้งที่แล้วแหวกม่านมาได้นะฮะทำได้สำเร็จ2ประเด็นครับที่ผมอยากให้จับตาในเกมนี้นั่นก็คือประเด็นแรกครับการดวลกันของหมายเลข10ครับในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า เบอร์เสื้อมันเหมือนจะไม่สำคัญไปแล้วหลายคนอยากจะชอบเบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์วันเกิดตัวเองเบอร์วันเกิดเมียวันเกิดใครแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยนะครับ4ทีมที่หลุดเข้ามาเบอร์10เนี่ยจังหนับเลย3คนครับโครเอเชียคือลูก้าโมดริชนะครับ อาร์เจนตินาคือเลโอเนลเมสซี่ส่วนฝรั่งเศสนะครับก็คือคิลิยันเอ็มบัปเป้ดูนะฮะแต่ละคนนี่สุดๆทั้งนั้นก็เกมนี้เมสซี่จะได้ดวลกับโมดริชถ้าใครชนะนะครับจะเป็นการเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่2ของทั้งสองฝ่ายเมสซี่เคยชิงมาแล้วปี14โมดริชชิงปี18แพ้ทั้งคู่นะครับ คือความจริงของความจริงเนี่ยนะครับครูปรีชาบอกไว้ความจริงก็คือความจริงนะครับมันหนีไม่พ้นในเรื่องของสังขาร เนื่องจากกาลเวลานะครับเมสซี่ตอนนี้อายุไปหยุดที่ 35 แล้วนะครับลีโอเนลเมสซี่โมดริชนี่นึกว่าจะหมดไปแล้วตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ยตอนนี้เข็นวัย37 ปีพาทีมมาได้ คือร่างกายแต่ละคนต้องเรียนทุกท่านเชื่อว่าทุกท่านคงทราบครับมันไม่เหมือนกันร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แล้วก็ ยุคปัจจุบันอยู่ที่วิทยาศาสตร์การกีฬาหลักการความเป็นมืออาชีพการรักษาตัวเองรวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่ทั้งสองคนหลีกหนีได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ ทั้งคู่จะสู้กันเพื่อให้ทีมเข้าชิงแล้วก็ปรับวิธีการเล่นให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเราว่ากันถึงลีโอเนล เมสซี่กันก่อนถูกจับเข้าไปอยู่ด้านใน ไม่ได้เล่นด้านข้างด้านขวาเป็นภาพจำของทุกคนแล้วนะครับเขาใช้วิธีเดินหาตำแหน่งมากกว่าวิ่ง แล้วจุดหนึ่งก็คือเมสซี่เนี่ยนะครับเดินหาบอลได้มากกว่าใครในบอลโลกครั้งนี้นะไม่ใช่เดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายนะฮะเมสซี่เดินไปเอาบอลมาได้นะครับสำคัญก็คือเขาเล่นเพื่อทีมมากกว่าความสำเร็จส่วนตัวและ ข้ามจุดนั้นได้นะฮะสำหรับเมสซี่แล้วก็เมสซี่เองยกระดับได้ในทุกๆเกมอันนี้น่าสนใจนะครับรอบแรกวันแรกๆอาจจะไม่ดีแต่น็อกเอาท์มาเมสซี่ดีทุกเกมนะครับขณะเดียวกันครับลูก้าโมดริชเนี่ยจากเดิมเป็นมิดฟิลด์เดินเกมแบบ ด้านขวา box to box ยืน3ตัวกอดในเนี่ยแต่เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนะครับเราจะเห็นว่าโมดริชเล่นแบบไม่มีหมดเลยแล้วก็สร้างชื่อก็คือ Bermuda Triangle นะครับ ในการเล่นกับโทนี่โครสแล้วก็กาเซมิโร่ในยุคที่เล่นร่วมกันที่เรอัลมาดริดก่อนจะมีการขยับสับเปลี่ยนวิธีในรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับเพราะว่าต้อง save energy เหมือนกันนะวิ่งอย่างเดียวคงไม่ไหวโมดริชโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมกับญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเล่นเต็มข้อในเกมที่คว่ำบราซิลเพราะวิธีการมันปรับให้นะครับเพราะว่าให้โบสวิตขึ้นไปจั่วก่อนแล้วโมดริชเนี่ยอยู่ต่ำกว่า เมสซี่กับโมดริชตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของทีมละแต่คือนี่แหละคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับอย่างสิ้นข้อสงสัยเลยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจต้องมีไว้นะครับ เรื่องต่อมาครับประเด็นที่2ที่อยากให้จับตาครั้งนี้เลยนะครับจับตาแค่2เรื่องครับไม่ต้องเอาเยอะ การปะทะกันของแผงมิดฟิลด์ที่ลงตัวนะครับข้อ2เนี่ยอยากให้จับตาอันนี้เลยก็คือการปะทะกันของมิดฟิลด์ที่ลงตัวมากนะครับอาร์เจนตินาเองขยับแผนการมาปรับสูตรไปมามาโดยตลอดครับ 4-4-1-1 นะครับ 4-4-2 แล้วก็มาเป็น 4-3-3 มาเป็น 3-5-1 ในเกมล่าสุดนะครับประเด็นคือแผงมิดฟิลด์ตอนนี้ปรับยังไงก็ตามยืน3ตัวลงตัวหมดแล้วนะครับพวกเขาออกสตาร์ทด้วยการใช้ เลนโดปาราเดสซึ่งปาราเดือดมากเล่นไม่ดีนะครับเล่นคู่กับโรดิโกเดอปอลแล้ว จากนั้นปรับมาเป็นเดอปอลนะครับเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็กิโดโรดิเกสนะครับมายืนเป็นตัวแนบ ทีนี้พอมาถึงรอบแรกนัดสุดท้ายที่ดวลกับโปแลนด์นะครับปรากฏว่าอาร์เจนตินาได้กองกลางที่ลงตัวตั้งแต่วันนั้นเลยครับนั่นก็คือเดอปอลแม็กอลิสเตอร์และอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเอนโซ เฟร์นันเดสเด็กคนนี้ดีมากนะครับของเบนฟิก้าก็เชื่อว่าอยู่ได้ไม่นานนะเดี๋ยวได้ขายแน่นะครับ3คนนี้เล่นร่วมกันมาแล้ว3เกม ถือว่ากำลังลงตัวขณะเดียวกันฝากฝั่งของโครเอเชียท่านคงเห็นครับว่า3มิดฟิลด์3เท่าวิ่งใหญ่เนี่ยแหละครับโหผมเสียดายคนหนึ่งก็คืออีวานราคิติชถ้ายังอยู่เนี่ยเกมมันจะฉูดกว่านี้แต่ราคิติชก็ไม่ไหวแล้วนะใครดูเซบีย่าอยู่คงเห็น โครเอเชียในยึดมั่นกับแผน 4-3-3 นะครับมีการปรับทดในแนวรุกเพื่อมาช่วยปิดเกมรับนัดกับบราซิลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะปรับทดเกมรุกอย่างไรเนี่ยนะครับหัวใจ 3 คนในแผงกลางก็คือลูก้าโมดริชนะครับมาเตโอโควาซิชแล้วก็มาเซโลโบรโซวิช3คนนะครับส่วน เทพบุตรบางบ่อนะครับก็คือมาริโอปาซาลิชเนี่ยนะฮะอยู่แดนบน <laughs> เป็นอีกคนหนึ่ง พูดแล้วหิวข้าวนะครับ ทีนี้ ว่ากันถึงนี่คือ 3 กองกลางที่ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าตอนนี้เป็น3กองกลางที่ดีที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับมีการแยกส่วนออกมาผมแยกให้เลยมีอยู่4ข้อนะครับข้อ1ก็คือเล่นกันมานานครับจนรู้ใจนะครับข้อ2เล่นกันมานานไม่เท่าไหร่หรอกนะครับทำงานร่วมกันได้ด้วยนะครับและออกมาดีนะครับ ข้อ3เนี่ยพวกเขาออกบอล เข้าจุด mark แบบไม่ต้องมองอันนี้มันเป็น auto นะครับมัน auto แบบยัง AI เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเข้ากันได้ดีมากสำหรับ3คนนี้แล้วข้อ4นี่สำคัญครับนัดที่แล้วบราซิลปวดหัวมากก็คือการผลัดกันเข้าไปจั่วอย่างสนุกสนานเลยของแผงมิดฟิลด์ทั้ง3คนนะครับ นัดที่แล้วบราซิลโดนไปอ่วมเลย 3 <laughs> คนนี้ในตรงกลางครับแล้วก็ไม่ยอมแก้ด้วยนะเล่นตรงนี้ไม่ยอมแก้ด้วยทำให้บอลที่ควรเป็นต่อเนี่ยไม่เป็นต่อแล้วก็ไม่ได้ไปต่อเลยครับสำหรับบราซิลทีนี้เท่ากับว่าเป็นการชนกันเต็มๆครับของ3มิดฟิลด์ ของกองกลางอาร์เจนตินากับโครเอเชียสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็เพราะว่าตาหมากรุกเนี่ยเขาเรียกว่าสุดเก๋าเกมนะครับ ส่วนทั้งฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยเขาเรียกว่าสดกากันนะฮะนี่ฟัดกันพอดีเลยวัดกันแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า แสงไฟเนี่ยมันสาดส่องตรงๆเลยว่าไม่ว่าส่องไปจุดไหนเนี่ยผมมองดูแล้วว่าคู่นี้เนี่ยมันสูสีมากนะครับผู้รักษาประตูเสียประตูยากทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็แถมว่าโชว์ฟอร์มเซฟลูกโทษกันได้ด้วยทั้ง โดมินิก ลิวาโควิชของโครเอเชียแล้วก็ มาร์ตี้นะครับเอมิลิอาโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่าของอาร์เจนตินาขณะเดียวกันแนวรับก็คล้ายกันครับเหมือนกับว่าหมดสภาพไปแล้วแต่กลับกลายเป็นคนสำคัญ ฝั่งโครเอเชียคือเดียลอฟเลนครับเขาเรียกว่าปักเนี่ยนะฮะเป็นหลักเนี่ยปักให้กับทาง ไอ้หนูยอสโกกวาดิโอซึ่งเล่นไม่ดีเลยนะฮะในบุนเดสลีกานี่ย้ำเลยว่าผมพากย์บุนเดสลีกาอยู่นะครับหลายคนทราบดี เล่นไม่ดีในบุนเดสลีกาครับแต่มาครั้งนี้นี่โดดเด่นมากเมื่อเล่นกับลอฟเลนข้ามฝั่งไปฝั่งของอาร์เจนตินานะครับนิโคลัสโอตาเมนดี้ที่ถือว่าหมดสภาพจากพรีเมียร์ลีกไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเล่นสูตรกองหลัง3คนหรือว่าเซนเตอร์แบ็กคู่เนี่ยโอตาเมนดี้คือตัวเลือกที่1นะครับของอาร์เจนตินาชุดนี้ทีนี้กองกลางเนี่ยเชื่อว่าทีมแพทย์ของอาร์เจนตินาเนี่ยคงจะประคบประหงมเดอะปอเต็มที่เลยนัดที่แล้วเล่นไปได้ 67 นาทีนะฮะเดอะปอลต้องโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังทีนี้ถ้าฟิตกลับมาผมเชื่อว่าฟิตนะฮะยังไงก็ต้องเข็นลงมาบู๊มาจั่วกลางโครเอเชียนะโบโซวิชนี่วิ่งยับเลยนะฮะวันหนึ่งนัดหนึ่งเนี่ย15 กิโลทีนี้ข้างบนก็สูสีกันอีกนะครับความขยันของคูเลนอาบาเรสเนี่ยซึ่งสอดจากแนวลึกเล่นกับลายเก่งมากมีประโยชน์นะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้จะได้วัดกับความเก๋าที่วิ่งไม่หมดเหมือนกันสายซ้ายคือปักซ้ายก็จริงจะสายไปมาได้อย่างน่าสนใจก็คืออีวานเปริซิชนะครับเปริซิชจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ที่สำคัญก็คือโครเอเชียชุดนี้เนี่ยเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะครับไม่ว่าจะสู้กับบอลเรียด คราวนี้ได้เจอบอลเรียดต่อเนื่องอีกทีเหมือนกับเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลในรอบน็อกเอาท์นะซึ่งพวกเขาหาวิธีปิดได้นะครับส่วนอาร์เจนติน่าเองก็ได้เจอกับบอล delay อีกแล้วแล้วก็บอลเล่นลึกนะฮะก็เหมือนกับที่เจอกับรอบน็อกเอาท์ทั้งออสเตรเลียแล้วก็เนเธอร์แลนด์เอาเข้าจริงคู่นี้ สูสีสุดๆความผิดพลาดส่วนบุคคลคือสิ่งสำคัญเพราะว่าแท็กติกและก็เทคนิคของสองฝ่ายเนี่ย ไม่ได้ห่างกันเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นบอลคนละซีกฝั่งก็ตามนะครับก็คือทางยุโรปตะวันออกนะครับกับทางฝั่งของละตินอเมริกาทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยนะครับก็สำคัญที่สุดก็คือ เมสซี่กับโมดริชนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นการต่อก่อนเขาเรียกว่านี่จะเป็นการต่อกรแล้วก็สู้กันของจอมทัพหมายเลข10ซึ่งน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ของทั้งสองคนนี้นะครับ คู่นี้สูสีสูสีมากตัวผมคิดว่ามีโอกาสที่จะต้องไปลุ้นกันยาวนะครับสำหรับคู่นี้รักใครชอบใครก็ภาวนากันเองแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะสู้กันยาวและทุกท่านสามารถติดตามการบรรยายแบบบอลหูสู้10ทิศนะครับผมจะบรรยายที่อสมท FM 99 นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะเริ่มเตะเวลา ตี 2 ตรงมันแน่นอนกับศึกหมายเลข10นี่คือการยุทธที่ทั้งสองคนนะทั้งสองทีมจะต้องสู้กันเพื่อเหลือหนึ่งเดียวเข้าไปชิงแชมป์ฟุตบอลโลกครับวันนี้ผมบีแหลมสิงห์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันพรุ่งนี้นะไอทิศเอ้ยสวัสดีจ้า ปุนปีนไหวไหมเนี่ย หมายถึงคุณเนี่ย